โอ้ลูกมันลูกมัน ลูกมันกินนี่อะลูกมันเล่นแล้วน่ะ <laughs> ลูกมันเล่นแล้วน่ะ
เล่นไม่ได้กินเหรอ
对了，来不了？啊？来不了？对不对？
โหกินเต็มเลยนะของวันเลยนะ
ไปต้องเลย
โอ้โห
ทางมืดอะจะนอนยังไง
อืม ตอนมืดมันก็นอนตรงนี้แหละ
这里也是这个搞不清楚的，这里要是嘛？
มันเล่นมันเล่นเนี่ยดู
那不然那搞没得去的，这嘛？
ลูกมาเล่น
这都是老师要么？
ลูกมันเล่นแล้วเนี่ย
เล่นไม่ได้กินอ่ะ
那这个把了呢？
มันกินเนี่ยเอาไปให้ลูกมันด้วย
我那个。
อืม มันเอาไปให้ลูกมัน
那这个地方来，ဒီ
โอ้ยเล่นแล้วอ่ะ ตัวใหญ่อ่ะ
อร่อยไหมลูกหืมอร่อย
ကောင်းမှာ ကိုမချတယ်တော့
อร่อย อร่อยนะตัวเล็กนะ
ဘယ်မှာတော့ပြီးတော့အမတနကဘောမှာလည်း
อร่อยไหม
มันกินเก่งมากเลย
อร่อยไหมลูก
ดูดิเข้าไปทั้งคำเลยดูดิ
อืม
ใหญ่ ๆ อย่างนั้นน่ะ โอ้โหดู
ကိုကိုကြောင့်ကမာကိုလာပြီးတော့
ดูดิ
โอ๊ย
โอ้โหเข้าไปทั้งคำเลยอะ
เล่นแล้วอ่ะ
我们不要，哎，什么来嘛？
แล้วเราฉีดตัวไหน
เดี๋ยวเราขี่เดี๋ยวเขาพาไปตรงนั้นน่ะ
我们来不要嘛？ไม่ใช่
น่าจะสองตัวนี้ละมั้ง พี่เดี๋ยวตัวที่เราขี่นี่ตัวนี้เหรอ
อะไรครับ
ตัวที่เราจะขี่เนี่ยตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ตัวเล็กคือไม่ได้ครับ
อ๋อ นี่ตัวเล็ก
ครับ ไม่ไม่ใช่ตัวเล็กแต่ว่าตัวใหญ่แต่ว่าแต่ว่ามีลูกไงคือไม่ได้ครับ
อ๋อนี่ตัวใหญ่ อื
ไปไม่ได้ แต่ว่าแต่ว่าเขาว่าลูกครับเขาว่าลูก
ม อื ม
อร่อยไหม
โหแล้วเมื่อไหร่มันจะอิ่มอ่ะเนี่ย
ไม่ทราบครับผม
คือได้ทั้งวันเลย
โอเค
คือกินได้ทั้งวัน
เข้าวันเลยครับเข้าวันเข้าวันเลยครับเข้าวันถ้าเอ็นแล้วก็นี่ขี้ครับ
<laughs> อิ่มแล้วก็ขี้แล้วก็มากินใหม่
เดี๋ยวกินใหม่ครับเอาอย่างนี้
โอ้โห โอ้โห กรอบกลวง
กินไปหมด
เสียงกรอบกรวบกรวบเลยอ่ะ
หยิบมาให้ลูกมันกินด้วย
ดูลูกมันสิแพลว
ลูกมันเล่นแล้วอ่ะ
ลูกลูกมันเล่นแล้วเนี่ย ลูกมันเล่นแล้วเนี่ยดูดู
ไม่ได้กินแล้ว
ลูกมันไม่ได้กินแล้วมันเล่น
มันเล่นเล่นเลย
เอามาสะบัดเล่นแล้วเนี่ย
นี่นี่อยู่ครับนี่นี่เลือดอยู่ครับนี่
ถ้าสะบัดเล่นก็กิน
หืม เอาเอาเออเอาเอาไปให้มันดีกว่าแพลวถือไปให้มันดีกว่าไหม
ไม่ใช่
ถือไปให้มันกินกันไหมเอาไหม
ไอ
อ่ะถือไปดิถือไป
จะให้เจมี่หยิบก่อน
เจะไปหยิบอ่ะเจะไปหยิบ
หยิบด้วยกัน
ตรงนั้นมี
อ่ะ
มา
เนี่ยอ่ะเดินไปเดินไป
มาหยิบด้วยกัน
ไปเดินไปดูดิ
โอ้ยแพลวนี่
โอ้ยอย่ามาจับนะอย่ามาอย่ามา ตามมา
อ๋อ อันนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ก็มีลูกของมันด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันก็กินไม่ได้ปีนี้
กินไม่ได้ โทรศัพท์กินไม่ได้ อ่า ลูกมันมาแล้ว
ยังมันขี่มาแล้ว
อืม